กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะใน Walk Vietnam EP 3 นะคะ ก็เป็น EP สุดท้ายแล้วสำหรับเวียดนามนะคะ ซึ่ง EP 3 นี้นะคะ เราก็จะเที่ยวกันทั้งหมด 2 เขตด้วยกันเลย จริงๆแล้วก็คือเที่ยวประมาณ 1 เขตนั่นแหละ แต่ว่าเราพักที่เขต 3 นะคะ เราพักที่ M Village The Garden นะคะ ซึ่งที่พักเนี้ยค่ะจะอยู่ในเขต 3 ตอนเช้านะคะ เราก็มีการไปแลกเงินก่อนที่ตลาดเบนถังนะคะ แล้วก็เดินไปกินเฝอเวียดนามนะคะ ร้านนี้ได้ Michelin เลย แนะนำสุดๆนะคะ แล้วก็นั่งรถนะคะไปที่ The Cafe Apartment นะคะ ขึ้นไปกินกาแฟ แล้วก็เดินต่อไปที่รูปปั้นลุงโฮจิมินห์นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เดินต่อไปค่ะที่ ABC Mart แล้วก็ห้างวินคอมนะคะ ซึ่งเราไปซื้อของฝากที่นี่ที่ซุปเปอร์ด้านล่างนะคะ จากนั้นก็นั่งรถเมล์นะคะ ไปที่โบสถ์สีชมพูเป็นที่สุดท้ายที่เราไปค่ะ
มาถึงโฮจิมินห์แล้วค่ะ นั่ง Grab มาจากที่สนามบิน มาลงตรง M Village ก็จะมีป้ายอยู่ตรงนี้ M Village นะคะ เรานอนที่ M Village The Garden สำหรับคืนนี้เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันค่ะ ตอนนี้ สองทุ่มครึ่งแล้ว ไป
มาถึงแล้วค่ะ M Village นะคะ ก็คือจะเป็นที่พักที่เราจะนอนคืนนี้ M Village เนี่ยจะมีหลายสาขานะคะ จะมี สาขาเยอะเลย แต่ว่าเราเลือกมาพักที่M Village The Garden นะคะ อยู่ในเขต 3 จริงๆน่ะเราดูในแมปแล้ว เขต 3 กับเขต 1 เนี่ย ก็มันก็จะติดกันเลยนะคะ แบบข้ามไปนิดนึงก็จะเป็นเขต 1 แล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนเขาก็จะแนะนำให้เราพักเขต 1 นะคะ แต่ว่าเขต 3 ก็ไม่ได้แย่นะ อยู่ติดกันเลยนะคะ แล้วก็เราพักที่นี่นะคะ ก่อนที่เราจะมาถึงที่นี่เนี่ย เรา มาจากดาลัดเนาะ เรามาจากดาลัดก็คือนั่งเครื่องบินมานะคะ ขากลับมาเนี่ยเรานั่งเครื่องบินเนาะ แล้วก็บินภายในประเทศนะคะ สำหรับใครที่ บินมาเหมือนกันนะคะ จะมา เรียก Grab จะมาในเมืองเนาะ ก็ให้ทุกคนออกจาก อาคารนะคะ ที่บินในประเทศแล้วก็ตรงไปเลยนะคะ เข้าไปที่ลานจอดรถที่อยู่เหมือนแบบอยู่ในลานจอดรถ ใต้ไม่ใช่ชั้นใต้ดินอะแต่มันจะเป็นลานจอดรถสำหรับ Grab นะคะ ถามเขาก็ได้แล้วก็เรียก Grab มา แล้วก็เรียก Grab มานะคะ มาถึงตรงนี้ก็คือ เราก็เดินเข้ามา
มันจะอยู่ด้านในซอยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเช็คอินที่นี่หรือว่าก่อนที่เราจะเดินทางมาเวียดนามเนี่ย เราก็ได้มีการอีเมล confirm booking แล้วก็แจ้งเขาไว้แล้วว่าเราอ่ะจะมาเช็คอินตอนประมาณ 2-3 ทุ่ม เรานะคะได้ห้อง คือห้องเนี่ยมันจะมีหลายชั้น แต่ว่าเราในห้องชั้นล่างนะคะ อยู่ด้านล่างสุดเลย อยู่ตรง front เลยพอดี เราก็เดินเข้ามา เดี๋ยวเราพาไปดูภาพบรรยากาศในห้องกันนะคะว่าภาพ ห้องเนี่ยจะมีอะไรบ้างเนาะ โอเค ไปดูกันค่ะ อันนี้ก็คือพอเข้าห้องมาเนี่ยก็จะเจอกับซิงค์ล้างจานแล้วก็ตู้เย็น อันนี้ก็คือจะเป็นตู้เย็น มีบนล่างด้วยนะ มีฟิตด้วยอันนี้ แล้วก็มีไมโครเวฟอยู่ด้านบน เนาะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นที่ทำกับข้าวใช่ไหม แล้วเขาก็มีอันนี้ให้ด้วยนะ ดูดิ เป็นแบบ เตาแม่เหล็กนะคะ เตาไฟฟ้า ก็มีจานชามให้เรียบร้อย กระทะก็มีเช่นเดียวกัน แต่เราคงไม่ได้ทำอ่ะ นะคะ แล้วก็ ด้านนี้ก็คือ อันนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำค่ะ อยู่ติดกันนี่แหละเนาะ ก็ มีชักโครกนะคะ แล้วก็เป็น shower shower ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูที่เราเข้ามาเนี่ย ก็คือประตูที่เราเข้ามาแล้วก็จะมีกระจก แล้วก็จะมีโต๊ะ มีที่แขวนเสื้อผ้า แล้วก็เตียงเป็นแบบนี้ แล้วก็ผ้าขนหนูเขาวางไว้ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เป็นห้องแอร์เนาะ เพราะว่าโฮจิมินห์ร้อนมาก โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวมันปิดเอง อันนี้ก็คือด้านหน้านะคะ ของโรงแรมที่เราพักเนาะ เช้าแล้วอีกหนึ่งวันค่ะ ตอนนี้เราก็เป็นเวลาประมาณ 9 โมง ยังไม่ครึ่ง 9 โมงนิดๆนะคะ เราก็เช็คเอาท์เสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ฝากกระเป๋าไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกันก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาเอากระเป๋าอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศที่นี่ตอนเช้ากันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ตลาดเบนถัง เข้ามาเดินดู ด้านใน อยู่ร้านเฝอเวียดนาม เป็นร้านเฝอที่ได้รับ Michelin Selected 2023 สั่งเป็นชุด 1 กับชุด 3 C1 กับ C3 แต่ว่า ของเราก็จะต่างกันหน่อยนึง เพราะว่าถ้าเป็น C1 อ่ะ มันจะเป็น เนื้อสดอย่างเดียวเลย แต่ว่าของเราจะเป็น C3 จะเป็นเนื้ออื่นด้วย ยังไม่แน่ใจว่ามันหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวรอดู อันนี้จะต่างกับอันที่พี่เขากิน เพราะว่าอันนี้จะมีเนื้อที่สุก แล้วก็มีเหมือนเป็นลูกชิ้น ด้วย แต่ว่าตัว เนื้ออันเนี้ย มันก็จะได้น้อยกว่า เราใส่ น้ำอร่อยมาก น้ำอร่อยจริง อร่อย อร่อย เดี๋ยวรอเนื้อแป๊บนึง นี่เนื้อที่เราเพิ่งใส่ไป เนื้อนุ่ม อร่อย โอเค เดี๋ยวเราไปกินกันครับผม โอเคค่ะ กินอิ่มแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือเป็นเฝอที่เป็นหม้อไฟ คือ ตัวหม้อ ร้อนมาก ขนาดกินไปถึงครึ่งชามแล้วอะก็ยังร้อนอยู่ ก็คือเขาก็จะเสิร์ฟมาเป็นเนื้อสด ใช่ไหม แล้วเขาก็เอาเนื้อสดอะใส่เข้าไปในหม้อ แล้วก็คนคนคนรอให้มันแบบสุกเท่าที่เราอยากกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ กินได้เลย แล้วเครื่องปรุงอ่ะเขาก็มีเยอะมีหลากหลาย เราก็ไม่รู้ปรุงไง แล้วก็ลองดูมั่วๆซั่วๆให้มันแบบได้รสชาติที่เราชอบอ่ะ มันก็อร่อยนะคะ แล้วก็ <clears throat> แต่ว่าถ้าเป็นแบบตอนที่ยังไม่ปรุงอ่ะ ก็อร่อยอยู่แล้วนะ เราจะปรุงแยกในถ้วยเล็กๆข้างนอกนะคะ เพราะไม่ได้ปรุงไปในชามใหญ่ตอนแรก เพราะว่า น้ำซุปในตอนแรกอ่ะ มันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรากินเฝอเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกัน เดี๋ยวเราจะนั่งแกร็บไป เดี๋ยวจะไปดูว่าเราไปที่ไหน ไปกันเลย มาถึงแล้วค่ะ เรานั่ง Grab นะคะ มาถึงที่ The Cafe Apartment นะคะ ก็คือจะอยู่ที่ด้านหลังเราแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูรูปนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะรูปไว้ให้ ก็จะมีจุดถ่ายรูปอยู่นะคะ ที่ลานกว้าง แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่คาเฟ่ด้านบนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปกินร้านกาแฟร้านไหน โอเค ไปกันเลย โอเค เราอยู่กันที่ร้านเมรากิคาเฟ่คิดว่าน่าจะใช่นะคะ ก็จะมีเมนูเป็นแบบมี special drink ด้วย แล้วก็มีกาแฟ ประมาณนี้ อีกหน้าหนึ่ง โอเคของเรามาแล้ว วันนี้เราสั่งเป็น Coffee Ice แล้วก็ ปั่นเฉยๆ ไม่มีอะไร โอเคอีกคันหนึ่งมาแล้วพอดีเลย thank you อันนี้เป็นคาปูชิโน่ร้อน โอ้ ดูโชว์ ลืมสั่งหวานน้อย จะบอกว่าที่เนี่ย ถ้าเราสั่งเป็นปั่นนะ ทุกอันน่ะ เท่าที่สั่งมา เขาจะให้ช้อนมาด้วยตลอดเลย นี่ก็เหมือนกันให้ช้อนมา ถ้าเราสั่งเป็นปั่น ไม่ว่าจะเป็นสมูทตี้ เป็นกาแฟ เป็นชาเขียวอะไรเงี้ย เขาจะให้ช้อนมาด้วย แต่บ้านเราไม่ได้ให้ช้อนเนาะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอไปกินกาแฟแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ เดี๋ยวตามไปดู ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะ ด้านนอกร้านก็จะเห็นเป็นฝั่งนี้ เป็นร้านเมื่อกี้ที่เรา ถ่ายก่อนขึ้นมา
Nó phải em hại đó một con đấy mua hại mua hại.
Thank you. ไปเดี๋ยวเราเดินไป ABC Mart กับ เขาเรียกว่าอะไร Vincom ตรง นี้เดี๋ยวเราเดินไปค่ะ นี่คือรูปปั้น เราเดินมาจาก Cafe Apartment ก็เดินมาได้เลยเนี่ย ไม่ไกล นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับคุณลุงกัน ตอนนี้เราเดินมาถึงที่ ABC Mart แล้วค่ะ ก็คือจะอยู่ติดกับห้าง Vincom เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดิน ABC Mart ก่อน ไปดูว่ามีอะไรขายมั่ง แล้วก็จะเข้าไปในห้างไปซื้อของฝากกัน โอเค ไปกันเลย ซื้อของฝาก 1,000 บาทอยู่ในนี้ก็ประมาณ700,000กว่าดอง ก็ประมาณ 1,000 บาท โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ นั่งรถเมล์มาที่โบสถ์สีชมพูนะคะ ที่อยู่ด้านหลัง ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์กัน แล้วก็ไปถ่ายรูปนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจจะแวะกินกาแฟนิดนึงเนาะ ก็เดินเข้ามานะคะ เดินเข้ามาในโบสถ์ไม่ใช่เดินเข้ามาในรั้วของ โบสถ์สีชมพูตรงนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปได้ แล้วก็ที่นี่จะปิด 5 โมงเย็นนะคะ ก็มากันได้เลย หรือว่าใครนะคะที่จะถ่ายรูปโบสถ์แบบ มีโบสถ์เป็นภาพโบสถ์ด้านหลังเนาะก็ไปนั่งกาแฟด้านตรงข้ามได้นะคะ ร้านกาแฟด้านตรงข้ามเนี่ยก็จะถ่ายรูปเข้ามาเห็นโบสถ์เลยเหมือนกันเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับที่นี่ เดี๋ยวเราไปกันต่อ จบแล้วนะคะสำหรับทริปนี้ก็คือเรามาเที่ยวเวียดนามกัน ก็คือจะไปเที่ยว2เมือง ก็คือเป็นเมืองโฮจิมินห์กับดาลัดนะคะ โดยที่ เราเนี่ยจะเที่ยวโฮจิมินห์ก่อนในวันแรกนะคะ ในวันแรกเนี่ยเมื่อมาถึงที่เวียดนามแล้วที่โฮจิมินห์เนาะเก็บกระเป๋าอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไปแลกตังค์ไปกินพิซซ่านะคะ แล้วก็ไป Post Office ที่เป็นไปรษณีย์กลางของ โฮจิมินห์เนาะแล้วก็เดินไปที่ Book Street ที่มันอยู่ข้างๆกันเลยนะคะ Book Street เสร็จปุ๊บเราก็ไป ช่วงนั้นอะฝนมันตก ช่วงฝนมันตกอะเราก็เข้าไปรอที่ร้านกาแฟ แล้วก็ นั่งรถ กลับมาที่โรงแรม แล้วก็ออกไป The New Playground ไปเดินเล่นที่ The New Playground แล้วก็ไปซื้อบั๋นหมี่เจ้าดังของเวียดนาม จากนั้นเนี่ยเราก็กลับมาที่ห้องพักเพื่อที่จะเตรียมตัวอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเสร็จเรียบร้อย พร้อมที่เราจะไป night bus กัน night bus เนี่ยเราจะนอนจากที่โฮจิมินห์ไปที่ดาลัดเลยนะคะ ออกจากโฮจิมินห์เนี่ย ห้าทุ่มสิบห้า ไปถึงที่ดาลัดเนี่ยประมาณตีห้าครึ่งค่ะ แล้วเราก็เรียกรถจากแถวนั้นแหละไปที่โรงแรมเนาะ จากนั้นเราก็ฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าล้างหน้าแปรงฟันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เช่ารถมอเตอร์ไซค์ของโรงแรมอะค่ะ ไปที่ ก็เป็นจุดที่เขาทำรูปปั้นต่างๆค่ะ มาจากดินเหนียว ขับมอเตอร์ไซค์ต่อไปที่ น้ำตก น้ำตกที่เราไปเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นน้ำตกที่ชื่อว่า ดาทาลา ดาตาลา ดาตาลาประมาณนี้เนาะ น้ำตกเนี้ยมีจุดที่เราชอบที่เราต้องการมาหรืออยากมาเลยก็คือเป็นจุดที่เขาเล่น Alpine Coaster มันก็จะมีหลายอันเนาะเราเล่น Coaster 1นะคะ ลงไปที่น้ำตกแล้วก็เป็นแบบไปกลับนะคะ ก็กลับขึ้นมาที่น้ำตก จากน้ำตกเสร็จเนี่ยเราก็ไปนั่งกระเช้าชมวิวนะคะ จากนั้นเนี่ยตอนเย็นเราก็ไปเดินเล่นใน lake ที่ในดาลัดอะค่ะ แล้วก็ไปเดินเล่นแถวๆนั้น แล้วก็ไปเดิน night market แล้วก็ไปกินต้มไก่หรือว่าซุปไก่ที่คนเวียดนามเขากินกันเยอะๆเลยนั่นแหละ ก็ไปกินต้มไก่หรือว่าซุปไก่กัน จากนั้นก็กลับมานอนที่โรงแรม อีกวันหนึ่งที่เราไป ดาลัดก็คือเราไปเที่ยวสวนไฮเดรนเยียค่ะ สวนไฮเดรนเยียเนี่ยเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเหมือนเดิม ไปเที่ยวสวนไฮเดรนเยียเสร็จเราก็กลับมาที่ในเมืองเนาะ หาจุดถ่ายรูปของหอไอเฟล แต่ว่ามันไม่มีที่จอดรถเราก็เลยไม่ได้ถ่าย เราก็เลยกลับมาที่โรงแรม เพื่อที่จะเตรียมตัวเก็บกระเป๋า แล้วก็ ไปที่สนามบิน แต่ก่อนที่เราจะไปที่สนามบินน่ะ เราก็แวะกินข้าวกลางวัน แล้วก็เดินเล่นไปคาเฟ่อีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไปที่สนามบิน บินมาที่โฮจิมินห์เนี่ยถึงประมาณสัก2ทุ่มกว่ากับ3ทุ่ม ก็ เรียก Grab เข้าที่พักนะคะ ที่พักที่เราพักก็คือ M Village ที่เราพักไป แล้วก็ เราก็ออกไปกินข้าวตอนกลางคืน จากนั้น วันเนี้ยก็คือเป็นวันสุดท้ายที่เราเที่ยว แล้วก็เช้ามาเนี่ย อันดับแรกเลยก็คือไปแลกตังค์ก่อน เพราะว่าตังค์ที่แลกไว้เนี่ยหมดแล้ว ก็เลยไปแลกตังค์ ไปแลกตังค์เสร็จแล้วก็ไปกินเฝอ ร้านเนี้ยแนะนำเลยอ่ะ แบบอร่อยมากจริงๆ ใครมาต้องมากินนะ ร้านเนี้ยเฝอเวียดนาม เดี๋ยวเราปัก Google Map ไว้ให้นะคะ ที่ได้ description แล้วก็ไปกินเฝอ แล้วเราก็ไป Cafe Apartment ไป Cafe Apartment แล้วก็ขึ้นไปกินกาแฟกันนิดหน่อย แล้วก็เดินไปที่ ABC Mart เดินไปหาซื้อของฝาก ก็นั่งรถเมล์ นะคะ จากบริเวณแถวนั้นแหละไปที่โบสถ์สีชมพูนะคะ ก็ถ่ายรูปโบสถ์กันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เราก็นั่ง แล้วเราก็เดินกลับมาที่ที่พักเนาะ กลับมาที่ที่พักเสร็จก็มาเตรียมกระเป๋าอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ออกมาที่สนามบิน ก็จบวันสำหรับวันนี้นะคะ ก็ทั้งหมดเนี้ยค่ะที่เราเที่ยวก็จะมีโฮจิมินห์ดาลัดเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย